สวัสดีค่ะ คนรักโน่ณิทุกท่านนะคะ วันนี้จะมาฟังนะคะว่าน้องณิชาจะมาบอกว่าทำไมคุณแม่ถึงยอมให้เลี้ยงน้องหมานะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเป็นวันที่น้องอาญ่านะคะ ได้มาอยู่กับครอบครัวน้องณิชาเป็นเวลา1ปีแล้วนะคะ มารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
ทำไมแม่ถึงยอมให้เลี้ยงหมา ว่าด้วยเรื่องเนี้ย คือมันต้องเล่ายาวค่ะ
ขอมาประมาณ
ขอไปประมาณตั้งแต่ถ่ายคลื่นชีวิตอ่ะเนาะ
3-4 ปีค่ะ
เท่าไหร่แล้วอ่ะ
แม่ลูกคนนี้
เป็นสุข เท่าไหร่แล้วอ่ะคลื่นชีวิต
ประมาณ3-4 ปีได้
3-4 ปีขอมา3-4 ปีแม่ไม่ให้เลี้ยงเลย จนเราพาไปดูที่คาวาเลียฟาร์มเนี้ยแม่ก็ยังไม่ให้เลี้ยงอยู่ดี จนมามัดมือชกเพราะว่า พี่โนซื้อให้ <laughs> พี่โนซื้อให้ก็แล้วแม่ก็แบบ โอเคเห็นเป็นวันเกิดเราใช่ไหม